โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็อยู่ในรายการเกาะหมวกเที่ยวนะครับก็วันนี้จะมีทริปที่เราเดินทางไกลนะครับแล้วก็ ต้องไปหลายวันและที่สำคัญคือมีการอ่าเขาเรียกว่าต้องนอนเต็นท์ด้วยแล้วก็นอนอ่า camping แล้วก็ ต้องเตรียมอุปกรณ์ไปขึ้นดอยทางเหนือนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นเส้นทางทางเหนือรวมถึงเส้นทางพื้นที่ที่เราจะไปเที่ยวนะครับโดยเส้นทางในทริปนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย กิโลแต่ว่าก็จะเป็นเส้นทางที่วิ่งเป็นวงกลมแม่ฮ่องสอนลูปนะอันนี้คร่าวๆประมาณนี้ถ้าบอกจังหวัดไปก่อนนะคือแม่ฮ่องสอนแต่ว่ารถเนี่ย อาจจะจอดอยู่ในจังหวัดตากนะครับก็เส้นทางในการเดินทางก็ต้องมีการแบกบรรทุกของไปเดี๋ยวจะดูแนวทางในการจัดกระเป๋าพอดีเนี่ยกำลังจะจัดพอดีนะครับก็เดี๋ยวคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่อยากจะลองออกเดินทางแบบว่าใช้สายมอเตอร์ไซค์บรรทุกของแล้วก็ ไปโดยต้องแบบว่ามี safety ด้วยอุปกรณ์ ช่วยเหลือในการเดินทางเป็นยังไงติดตามในคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ครับผมอ่าโอเคครับตัวนี้ก็คือ Honda Wave ปาวานเท่าเจ้าเล่ห์หรือว่าปาวาน อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ที่ผมใช้อยู่นะครับตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือใต้ U-Box เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่แนวทางในการจัดกระเป๋าผมนะครับรถของผมก็จะมีกล่องท้าย สี่สิบสอง ลิตรแล้วก็ใต้เบาะ นะครับแล้วก็มีตะกร้าหน้าซึ่งปกติก็ Honda Wave มีกันปกตินะครับอ่ะทีนี้มาดูวิธีการจัดกระเป๋า ของผมนะผมจะแนะนำเพื่อนๆแบบนี้นะครับวิธีการของผมก็คือ ใช้บ่อยไว้ที่กล่องหลังกับข้างหน้า ใช้น้อยหรือว่าไม่ค่อยได้หยิบหรือว่าจำเป็นจะต้องใช้เนี่ยให้อยู่ใต้เบาะหรือว่าเวลาเรากางฐานหรือว่าแคมปิ้งอะไรก็ตามให้มันอยู่ใต้เบาะหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะเริ่มจัดยังไงอ่ะโอเคของที่ใช้น้อยแล้วไม่ค่อยได้หยิบก็คือผมจะไว้ใต้ใน U-Box ทั้งหมด นะครับก็คือจะเป็นพวกเตาเพราะว่าทริปนี้จะมีการทำกับข้าวด้วยนะครับอันนี้แก๊สเนี่ยต้องระวังนิดนึงคือตัวนี้พอดีว่า แก๊สของผมเนี่ยมันใช้ไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับมันก็เลยจะไว้ในนี้ได้แล้วเดี๋ยวจะเอาผ้ามาพันนิดนึงซึ่งอุณหภูมิของเครื่องยนต์มันไม่ได้ร้อนถึงขนาดไฟไหม้ระเบิดหรอกแต่ว่าก็คือเพื่อความ ป้องกันนะครับโอเคแล้วก็มีพวกแก้วน้ำ นะครับ ที่เราเวลาเดินทางนะครับแล้วก็ชุดทำกับข้าวอันนี้เดี๋ยวจะถอดบางอย่างออกนะครับอันนี้ผมมาวางเป็น guideline ไว้ก่อนนะครับอันนี้ น้ำมัน Rocket Performance อันนี้โฆษณานิดนึงนะครับก็คือใช้เติมลงไปในถังเบนซินนะครับก็ตามมิลลิลิตรต่อหนึ่งลิตรนะครับก็ใช้ดีเพราะว่าทริปในการเดินทางรถโหดๆอย่างนี้ควรติดรถไว้ใช้นะครับแล้วก็ออกเดินทางก็ทำให้จบทริปได้แน่นอนสำหรับพวกเวฟนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกับ ซี ไอ เอฟ สามร้อย นะครับ เอกสารการเดินทาง นะครับรวมถึงสติ๊กเกอร์นะครับศูนย์ถุงพลาสติกนะครับ Soffell ต้องมีนะครับเพราะถ้า camping ต้องมี Soffell นะครับใต้เบาะนะ ตัวอุปกรณ์ส่องสว่างนะครับก็เป็นไฟเวลาเราตั้งแคมป์เสร็จนะครับไม่ค่อยได้หยิบแน่นอน อยู่ในนี้หมดเลยนะครับเตาแก๊ส นะครับก็เป็นเตาแก๊ส ทั่วไปใช้สายนะครับรุ่นนี้ของของผมก็จะถูกจัดเรียงอยู่ใต้เบาะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็คงจะมี จัดเรียงให้เรียบร้อยอันนี้คือ guideline ให้ดูก่อนนะครับก็จะอยู่ในนี้อุปกรณ์ทั้งหมดที่เรียกว่าใช้น้อยอยู่ใต้เบาะครับผมตอนนี้พักเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็เพื่อนๆจะเห็นว่าเอามาวางไม่ตรงเบาะหลัง โอ้ Honda Wave หนักพอดีดัง ลงดังแก๊กเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าตัวล็อกทั้งหมด มันก็จะช่วยเราก็สามารถดึงจากตรงนี้ได้ นะครับ ให้มันดึงให้ตึงขึ้น มันก็สามารถรัด ของทั้งสามสิ่งเนี่ยให้มันอยู่ด้วยกันเวลาเรายกปุ๊บ move ออกเนี่ยเห็นไหม มันไปด้วยกันทั้งเซตเลย นะครับ ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องงงว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะเราจะเห็นตรงนี้หมด ซึ่งพวกนี้ไม่ใช่ของหยิบบ่อย ของ packing เหมาะสำหรับเวลาเราไปกางฐานหรือกางเต็นท์นะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับสายรัด ที่เกี่ยวกับตรงนี้ นี่ ไอ้สองเส้นนี้เกี่ยวบริเวณ ตอตุ่มตรงนี้ แล้วก็อ้อม รอบรถไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไอ้สองเส้นนี้ผมก็พกไว้ข้างหน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะเป็น spare ไว้ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยทำไมผมต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่เพื่อนๆน้ำมันหมดเนี่ย ถ้าเรามานั่งเกี่ยวไอ้สองเส้นเนี่ย มันจะต้องปลดล็อกประมาณสี่จุดในการติดตั้ง ค่อนข้างเสียเวลาเวลาเติมเติมปั๊มนะครับ เพราะว่ารถตัวนี้มัน เวฟมันวิ่งได้ประมาณร้อยโลก็ต้องเติมแล้ว เวลาเราเราเดินทางไกลเนี่ย เพื่อความรวดเร็วในการ อ่า movement หรือว่าเวลาเราจัดของเนี่ย ให้เราใช้เส้นนี้ ดูนะครับ ร้อยยี่สิบห้านะครับ ประวานทุกรุ่น หรือว่ารุ่นไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ มันจะมีพื้นที่ช่องตรงนี้ ที่เราสามารถเอาเจ้าตัวเนี้ย เส้นสีส้มนะครับหงายท้องมันขึ้นอย่างนี้นะครับ พาดได้นี่ มันจะพาดตรงช่องนี้ เห็นไหมครับ เสร็จเห็นไหมครับ มันก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เห็นปะคือตรงนี้แต่ถ้าเลื่อนเข้ามาด้านในมันจะมีการติดกับขอบตรงนี้ นะครับ ตัวนี้มันสามารถ move ไป move มาได้นะครับ ประโยชน์มันก็คือเดี๋ยวดูอ่ะทีนี้เพื่อนๆดูนะครับ พอเราล็อกไอ้ตัวอันนี้เสร็จระวางลงไปปุ๊บ ก็จะเห็นว่ามันสามารถดึงอ้อมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมปิดไมโครโฟน มันสามารถดึงดึงขึ้นอ้อมขึ้นมาด้านนี้นะครับสองข้าง นะครับ และเพื่อนๆก็สามารถที่จะมัดมันอ้อมจากด้านหลังแบบนี้ เห็นไหมครับ ดูได้ให้มันครบนะครับ แล้วก็สอดเข้าด้านบนแบบนี้นะครับ เกี่ยวบีบ เส้นนี้เส้นเดียวอยู่แน่นอนครับ ไม่หลุดแน่นอน เพราะว่า ข้อดีของของมันเนี่ย มันสามารถที่จะลืดยิ่งไอ้ลืด ยิ่งยืดยิ่งแบบว่า ดึงเท่าไหร่มันยิ่งแน่นมากๆนะครับ เนี่ย เส้นเดียว เส้นเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวลอง แต่ว่าต้องลองปรับให้มันอ้อมดีๆก่อนนะครับ เนี่ยมัด เวลาวัดมัดลงไปแล้วเนี่ย มันจะดูไม่ได้สวยเหมือนพวกใช้ไอ้ตัวเส้นที่มันดึงนะครับ แต่มันสามารถที่จะ เนี่ย แล้วที่สำคัญแบบว่า เห็นไหมมันอยู่อะ ไม่หลุดแน่นอน นะครับ ยังไงก็ไม่หลุดเนี่ย ยังไงก็ไม่หลุด ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ เส้นเดียวสามารถมีพื้นที่เนี่ยความยาวระดับระดับเนี้ยก็คือเหมาะสำหรับว่าเวลาที่เสื้อผ้ามันพองขึ้น ตอนเราขากลับเนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะขยาย ได้มากขึ้นนะครับ ล็อกได้แน่นขึ้นเนี่ย ล็อกแน่นๆไปเลยนะครับ อ่ะนี่ก็คือเป็นชุดแพ็ค packing หลัง ฉะนั้นเวลาขับขี่เนี่ยเราก็เช็คดูก่อนว่ามีอะไรจะพร้อมจะสไลด์ออกไหม ไม่มีนะครับ แล้วก็นิดนึงเวลาพวกกระเป๋าตัวบนเนี่ยมีช่องเกี่ยวอะไรก็ตามพยายาม ให้พวกที่มันมีแควกๆล็อกเนี่ยให้มัน อ้อม หรืออะไรก็ตามให้มันพันตัวมันกันเองไว้เนี่ย มันจะไม่หลุดแน่นอน เพราะว่าเส้นทางที่พวกผมจะไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นขึ้นเขาขึ้นดอยกระแทกกระทันเนี่ยโอกาสที่กระเป๋ามันจะถูกเหวี่ยงหลุดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็สามารถที่จะ เติมน้ำมันได้บ่อยสมมติปุ๊บเราถึงปั๊มนะครับ ปกติต้องมานั่งเกี่ยวล็อกน้องปั๊มนึงนะครับ อ้อมปุ๊บมาถึงปลดล็อก ตัวนี้นะครับ บีบสลักนะครับ ยกขึ้น ปุ๊บหนึ่งเส้น ปล่อยลง ปล่อยลงไปเลยนะครับ แล้วก็ยกขึ้น นะครับ แบบนี้เห็นไหม แล้วเราก็ปุ๊บ ปลดขึ้นนะครับนะแล้วก็เติมน้ำมันไปเสร็จแล้วก็ น้ำมันเต็มถังก็ จัด Rocket Performance อันนี้โฆษณา tie-in นิดนึงนะครับ ก็ Rocket Performance ก็เติมปึ๊ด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 พอพอ Rocket Performance ก็ไม่ได้เติมบ่อยก็ไม่ได้เปิดใช้บ่อย ก็อยู่ใต้เบาะนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาตอนที่เราเติมน้ำมันนะครับ นี่คือตัว packing ด้านหลังนะครับ ก็ลองแนะนำเจ้าสายเส้นนี้ หาซื้อได้เดี๋ยวผมใส่ลิงก์พวกนี้ไว้ในคอมเมนต์ที่หนึ่งว่ามันดูโอเคนะ ซื้อสักสองเส้นอ่ะ กำลังดีเลยตัวนี้นะ ทีนี้มาดูนะครับ ของที่เริ่มใช้บ่อยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็คือมีสองอย่างนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีอาสายรัดอันนี้ สายรัดของเจ้ากระเป๋าเหลือง ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ย สายรัดพวกนี้จะมีประโยชน์มากนะ ก็จะถูกยัด ไว้ด้านในนี้ นะครับ ไว้ด้านในนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับผู้ที่เดินทางนะ อันนี้คือถังน้ำมันสำหรับเวฟประวานเนี่ยผมเคยซื้อตัว ห้า ลิตรมา ผมรู้สึกว่ามันใหญ่ไป ผมก็จะโอเคกับไซส์นี้ นี่คือเขาเรียกว่าไซส์ประมาณ สาม ลิตรนะครับ ดูขนาดมัน มันก็จะพอดีกับ ตัวตะกร้าด้านหน้า นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะสำหรับเจ้า สาม ลิตร ซึ่งเติมจริงเราใช้สัก สอง ลิตรก็พอ เพราะเวลาเราเข้าป่ายังไง สอง ลิตรเวฟเนี่ยวิ่งได้ประมาณ เจ็ดสิบกิโลแน่นอน ฉะนั้นมันไม่ต้องเอาไปเยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้าเยอะมากมันเป็นน้ำหนักทำให้รถเนี่ยมันวิ่งได้ช้าอยู่แล้วนะครับ ทีนี้อันนี้อะไร อันนี้เป็นพวกกระเป๋า สำหรับใส่อุปกรณ์ซ่อมนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋าที่สำหรับอุปกรณ์ซ่อมนะ เราแยกมาข้างนอกนะครับ ก็เป็น กระเป๋าของ Honda นั่นแหละที่ติดรถนะครับ ก็เป็นพวกอุปกรณ์ซ่อมในนี้ พวกมี อันนี้ต้องมีนะ เทปเนี่ยคือสุดยอดเลย คือเป็นอุปกรณ์ซ่อมได้หลายอย่าง แล้วก็เป็นกระเป๋า นะครับก็คือเป็นพวกประแจ แนะนำว่าจะอุปกรณ์พื้นฐานของ Honda เนี่ยให้ซื้อเป็นประแจประแจเลื่อน นะ เพราะว่ามันยังพอที่จะแบบว่าเป็นหลายๆเบอร์อันอื่นเผื่อเราจำเป็นต้องถอดล้อหรืออะไรก็ตามนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็พวก cable tie ต้องมี Cable tie นี่เผื่อฉุกเฉินต้องมีมากกว่าสี่เส้นนะประมาณนี้นะครับเพื่อเอาไว้ต่อ ในหนึ่งเส้นมันย้ายพอก็อาจจะต้องต่อเพื่อรัดอะไรก็ตามเวลาเกิดฉุกเฉินในเส้นทางนะครับเออลืมบอกนะครับใต้เบาะ เมื่อกี้อีกหนึ่งอย่างที่ไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับไม่รู้ว่าใส่เข้าไปแล้วผมไม่ได้เปิดหรือเปล่าอ่ะอันนี้ครับอันนี้ก็จะอยู่ในเบาะ ใต้เบาะเพราะของไม่ได้ใช้บ่อยนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าอ่าเป็น เติมเวลาลมมันรั่วนะครับมันจะเป็นเหมือนน้ำยาไปเคลือบในล้อแต่ว่าหลายครั้งที่ผมดูผมรู้สึกว่ารถที่เป็นยางในนะผมยังใช้รถที่เป็นยางในอยู่อาจจะใช้ไม่ได้แต่ว่าความรู้สึกคือเดี๋ยวอาจจะซื้อยางในเก็บไว้หนึ่งเส้นแล้วก็ไอ้ตัวนี้อย่างน้อยถ้าอยู่ในป่าเนี่ยเราเติมไปก่อนให้มันพอมีลมวิ่งได้บ้างในระดับหนึ่งเนี่ย ก็สามารถที่จะโอเคนะอันนี้ก็ต้องมีนะ ไม่กี่ตังค์ร้อยกว่าบาทลองดูในคอมเมนต์ที่หนึ่งผมหามาให้แล้วเนี่ยก็อยู่ใต้เบาะนี่คือชุด service ที่เรารู้สึกว่าต้องมีนะครับเพราะว่าเวลาเราไปคนเดียวเนี่ยถ้าหาร้านไม่ได้นะแค่เข็นกิโลเดียวเนี่ยก็ขี้แตกละก็ถ้าเกิดแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะพอที่จะถูไถหรือว่าวิ่งถัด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 ไปได้สัก กิโลสองกิโลจนเจอร้านได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะนี่ก็อีกหนึ่งอย่างนะพอดีลืมนะครับ ก็ทีนี้มาดูพี่ๆก็จะบอกเอ๊ะน้องแล้วกล่องท้ายเนี่ยโหใหญ่มากเลยตั้งสี่สิบสองลิตรเนี่ย ทำไมถึง ใส่อะไรล่ะตอนนี้มันว่างอยู่นะ วิธีการของผมก็คือว่ากล่องท้ายเนี่ยเวลาเราเดินทางนะ ถ้ายังไม่ได้จำเป็นอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าฝนตกเนี่ย ผมก็จะมีเป็นเสื้อกันฝน นะครับ ซึ่งกล่องท้ายเนี่ยเป็นของที่หยิบบ่อยหรือว่าต้องต้องการช่วงช็อตฉุกละหุกหรืออะไรก็ตามเนี่ย เจ้าเสื้อกันฝนก็ต้องควรจะมีซึ่งอันเนี้ยเอาไปเนี่ยอาจจะใช้เป็นตัวบังน้ำค้าง นะครับเพราะว่าฝนไม่น่าจะตกซึ่งปกติก็จะพกมันไปด้วยเดี๋ยวดูอีกทีถ้าฝนมันไม่ตกหรือมันไม่มีอะไรอาจจะไม่ต้องเอาไปเพราะน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะเสื้อกันฝนนะมันจะเป็นยางเคลือบนะ ซึ่งอาจจะเอาไว้บังน้ำฝนเวลามันรั่วใส่เต็นท์เพราะว่าเต็นท์ผมเนี่ยอย่างที่บอกคือมันเป็นเต็นท์ราคาประหยัดนะมันไม่ได้กัน ดีๆอ่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือเอาไว้ใส่ตัวด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะช่วยเรื่องกันความหนาวได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ ใส่อะไรขนม อันนี้ก็คือเอาไปฝากน้องๆนะครับก็มีขนมน่ารักน่ารักพวกสาลงสาหร่ายอะไรเงี้ย แล้วก็แมสอันนี้ใช้เองด้วยแล้วก็เอาไปแจก น้องๆบนดอยด้วยนะครับแล้วก็ขนม พวกเยลลี่อะไรที่มันดู กินได้เลยเด็กๆกินได้เลยนะครับก็เป็นของที่ผมเอาไว้หยิบบ่อยๆนะครับและที่สำคัญคือข้างท้ายเนี่ย เราเอาไว้เก็บพวกหมวกกันน็อกโดยพื้นที่เนี่ยเราก็สามารถ เบี่ยงได้นะครับก็คือเอาของหลบนะครับเอานี่แบบหมวกกันน็อกมันก็ยังพอที่จะวางได้แล้วก็ทำไมต้องเก็บหมวกกันน็อกก็คือเวลาที่เราเดินทางเนี่ยหมวกกันน็อกผมเนี่ยคือเราต้องบอกว่าเราเป็นยูทูบเบอร์นะกล้องสำคัญมากถ้ามันหายผมเคยหมวกกันน็อกหายที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครั้งหนึ่ง เมื่อเป็นสิบปีแล้วแหละหายไปเลยเพราะว่าวางหน้ารถหายไปเลยพร้อมกล้องเลยนะซึ่งค่อนข้างเสียดายมากแต่ถ้าตอนเนี้ย ของที่มันต้องเก็บบ่อยๆอย่างหมวกเสื้อคลุมไม่ค่อยหายหรอกเพราะว่ามันเป็นดูแบบของส่วนตัวนะแต่หมวกกันน็อกเนี่ยมันมีราคาเนาะ ก็จะเก็บใส่กล่องหลังหรือเวลาที่เรา อ่านี่กระเป๋าลับของผมคือกระเป๋าที่อยู่ด้านด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่สำหรับเก็บพวกแบตเตอรี่กล้องอันนี้สำหรับแล้วถ้าเกิดเกิดฉุกเฉินฝนตก นะครับเราก็หยิบกล่องกระป๋องกล่องนี้นะครับดึงออกได้ ก็มาเก็บในตรงนี้เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าผมทำ YouTube เนาะพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มันก็เหมือนเป็นงานอุปกรณ์ทำงานผมก็จะเก็บกันฝนได้รวมถึงกล่องนี้ นะครับเวลาเสร็จเวลาเราไปตั้งฐานได้ยกออกมามันจะเป็นโต๊ะนะครับมาเป็นโต๊ะได้ฉะนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องพกโต๊ะไปกล่องท้ายตรงนี้มันก็จะเป็นโต๊ะเวลาเรานั่งแคมปิ้งกับเพื่อนได้อีตัวนี้ มานั่งชิวๆหน้าเต็นท์ได้นะนี่ก็คือการจัด กล่องของผมจัดรถในการเดินทางอันนี้และอีกหนึ่งอย่างที่สำหรับการในการในการเดินทางครั้งนี้นะครับ รถผมก็จะทดสเตอร์นะครับก็จะเป็นเบอร์ สามสิบเจ็ด ปกติใช้สามสิบแปดเนาะแต่พอดีเวฟผมเพิ่งไปทำเครื่องมาใหม่คว้านเป็นเบอร์ไซส์ร้อยก็คือไซส์ที่เบอร์สุดท้ายของมันนะถ้าหลวมรอบนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรตีปอกใหม่ ฉะนั้นเครื่องยนต์มีกำลังมากขึ้นผมก็เลยทดลงมาเหลือสามสิบเจ็ดที่ใช้อยู่นะมันทำให้สามารถตึงมือที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบไหลขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบได้สำหรับน้ำหนักตัวของผมแล้วก็บรรทุกหนักขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าผมพอใจสำหรับ Honda Wave แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าขาดตกบกพร่องอะไรนะครับส่วนหน้าบอร์ดตรงนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มมากมายก็มีนาฬิกา แล้วก็ เป็นวัดอุณหภูมินะตัวนี้ก็ใช้มานานแล้ว เพราะผมอยากมีวันที่มีเดือนมี วันวันอะไรแล้วก็มีอุณหภูมิเวลาซึ่งตรงนี้ก็สามารถเปิดไฟดูได้ตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวที่จับตรงนี้ก็สามารถเป็น ยู เอส บี outlet สามจุดศูนย์ นะตัวนี้เจ๋งอยู่แล้วก็มาตัวเล็กอันนี้ตัวเล็กอันนี้ อันที่สอง นะนี่เห็นสีแดงไหม น่าเราเดินทางก็สองช่องนี้เอาไว้อาจจะเป็นแบบ ชาร์จอะไรก็ตามที่ เช่นอาจจะเป็น power bank นะเพราะว่า power bank เนี่ยผมก็ต่อสายนะครับจากตรงนี้ แล้วก็ลาก ยู เอส บี ใส่เข้าไปในนี้นะครับเพื่อที่จะชาร์จ power bank หรือว่าอะไรก็ตามเวลาเราเดินทางนะก็จะทำให้ มีพลังงาน บันทึกเก็บไว้ใน power bank เวลาเราใช้งานด้วยส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับใช้เป็นตัวจับแบบยางนะผมก็ยังใช้แบบยางอยู่ซึ่งค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ไม่เคยเป็นต้องเป็นห่วงนะครับ ชิวหน้านะครับก็เป็นของพี่เปียกนะครับเหมือนเดิมนะอยากรู้ก็เดี๋ยวดูในคอมเมนต์ที่หนึ่งผมลิงก์ไว้ให้ ก็ของพี่เปียกในปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ก็คือการจัดกระเป๋านะ กล้องอ่านิดนึงขาจับอันนี้ของ Adore นะครับ ก็เป็นขาจับสลับกล้องสามหกศูนย์นะใครทำ YouTube ก็จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้ต้องใช้กล้องสามหกศูนย์ก็จะเป็นผู้ช่วย ในการทำคลิปพวกเราได้ดีขึ้นนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวลองเอากระเป๋ามายกให้วางให้ดูก่อน ปึ๊บเนี่ยมันมันพักเป็นเป็นเซตแล้วก็ยกทีเดียววาง โอ้โห อ่ะดู อ่าโอเคคลิปนี้ก็รันยาวๆไปเลยนะผมก็ตัดต่อง่ายพอดีจะออกเดินทางแล้วนะรีบมาถ่ายคลิปทำให้เพื่อนๆ ก็เป็นหลักของผมก็คือถ้าของใช้ไม่บ่อยหยิบน้อยยิ่งน้อยเท่าไหร่ยิ่งเข้าอยู่ในในในเลย ในใน U-Box พวก พวกอุปกรณ์ทำกับข้าว แสงสว่าง camping อะไรเนี่ยอุปกรณ์อ่าพวก อะไรกระป๋องฉีดยางอะไรเงี้ยที่เติมลมอะไรเงี้ยอยู่ใต้เบาะ นะครับ ข้างหน้าหยิบบ่อยขึ้นมาหน่อยพวกถังน้ำมันนะครับก็ เอาไว้ที่ด้านหน้าได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็ ไว้ที่ด้านหน้านะครับ กระเป๋า backpack นะครับก็แพ็ค อยู่รวมกันแล้วก็ใช้ตัวรัดตัวดึงที่เป็น สายล็อก นะครับ แล้วตัวหลัง ของใช้บ่อยๆเก็บบ่อยๆก็ หมวกกันน็อก ขนม อะไรก็ตามที่เราหยิบบ่อยโดรนกระเป๋าโดรนก็อยู่ในนี้นะครับในการเดินทางก็จะประมาณนี้ นะครับก็คิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆสายกระเป๋า เดินทางมัดท้ายนะฮะสไตล์เวฟหรือว่ารถ รถเล็กนะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในคลิปนี้แล้วก็เป็นแนวทางก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแนวทางที่ แตกต่างมาแบ่งปันคอมเมนต์ได้เลยนะครับคิดว่าน่าจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้โอเคคลิปนี้ยาวหน่อยแล้วเจอกันในการเดินทาง เข้าสู่ภาคเหนือสำหรับเจ้าเวฟปาวานเท่าเจ้าเล่คันนี้คิดว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเกาะบกเที่ยวด้วยแล้วเจอกันครับผมโหยเหนื่อยว่ะ ต้องรีบรีวิวนะเดี๋ยวมืดอ่ะโอเคบาย
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Wanna get to know you, tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?